สำหรับแผงกั้นตัวนี้เป็นแผงกั้นยืดหดได้สแตนเลสเกรดอ่าสามศูนย์สี่นะครับ ดูทุกชิ้นจะมีตีกำกับหมดว่าเป็นเกรดสามศูนย์สี่ แล้วก็ตัวนี้จะสูงอยู่ที่เมตรหกสิบ เราจะทำการติดแถบสะท้อนแสงให้ทุกแผงนะครับ ตัวนี้ยืดออกมาแล้วจะยาวอยู่ที่ แปด เมตร หดแล้วจะเหลือเมตรยี่สิบนะครับ เนื้องานก็จะประมาณนี้ ของเราจะดีตรงที่ว่า โอเค มันเป็นตัวล็อกด้วย ล้อเราเป็นอลูมิเนียมหุ้มด้วยยาง ส่วนข้างในแกนกลางจะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนทุกล้อ ทุกล้อเลย ทุกล้อเลย ของเราเวลาเสียหายหรือพังชำรุด เรามีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนให้ลูกค้าเสมอ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวเกี่ยวแบบนี้สำหรับไปจับล็อกกับตัวเสายึดเมื่อดึงแผงปิดแล้ว ประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลย